พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ปอสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ใช่จ้ะพี่เดียว อะไรนะ เหรอ
เริ่มสัมภาษณ์ครับวันนี้นักข่าวไปที่ไหนกันมาบ้างครับ
เดี๋ยวเขาต้องถามเราเราต้องถามเรา ไอ้นี่
ครับดีใจด้วยนะครับพี่สองคน
ขอบคุณมากครับ อะไรวะเนี่ย
สำหรับเรื่องสาย
ครับผม
พร้อมครับ
ผมครับ
ได้ดูตอนแรก เป็นไงบ้างคะตื่นเต้น
ก็ผมก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเปิดกล้องแต่4 เดือนที่แล้วแต่คิดว่าไวก็ไวแต่ว่านานก็นานใช่
สรุปไวหรือนาน
ไวส่วนตัวผม
อ๋อเป็นคำพังเพย
ส่วนตัวผมรู้สึกนานแต่ว่าพี่นิวอาจจะรู้สึกว่าไว
พี่บอกว่าพี่รู้สึกนานมากมัน4 เดือนที่ ขนาด
ไวสิมีความสุขอยู่กับนักแสดงที่น่ารักเนาะ
ไม่มันไวเพราะว่าเราถ่ายจบแล้วไงแต่ว่าคนอื่นเขายังถ่ายไม่จบไงตอนนี้
คุณพูดได้ว่าคุณเพิ่งถ่ายเดือนดูคู่ผมด้วย
กี่เปอร์เซ็นต์
ผมเลยยังไม่ได้เรียกได้ว่ายังไม่ได้เอาน้ำไปยังไม่ได้เอาเท้าไปแตะน้ำเลย
กำลังเริ่ม
แต่ก็มีบ้างแล้วมีบ้างแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆวันนี้จะได้ดูทุกคู่
ใช่
อย่างละหน่อยเป็นแบบว่า test case แซมแซมกันไป
ใช่ครับผม
จริง ๆ แต่ละทุก EP ก็จะมีปนๆกันหมดเลยครับ เราไม่ได้แบ่งแบบว่าสามเป็นสาม part อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ ขอโทษไม่ดัง
ดังมาหู
ไม่ใช่ที่ผมถามได้ผมเห็นมันท่องแต่เมื่อกี้แล้ว ที่ตอบเนี่ย
อย่าไปพูด
ห้องยับเลย
อยู่ตั้งแต่เมื่อกี้
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับ ครับต่อครับผมอะไรนะครับ
เออท่อง
อ๋อครับผมก็เป็นเรื่องราวของความวุ่นๆของหนุ่มวิศวะนะครับผม กับตรง ครับผมกับความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เป็นสายรหัสเทวดา
เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่ เป๊ะเลย
เข้าประมาณนี้เข้า
ให้ผ่านไหมคะผู้กำกับเข้ามาดูเรา
ความวุ่นๆเลยนะพี่
ความวุ่นๆของสายรหัสเทวดาก็คือเป็นหนุ่มหน้าตาดีครับผม
มันวุ่นยังไงมันวุ่น
ยังไง
วุ่นวายมากๆเลยตอนนี้
อันนี้ผมไม่ได้ท่องมาแล้ว
ครับผม
จริงครับ
อันนี้ก็ถ้าพูดเองก็อาจจะดูอวยไปหน่อยแต่ด้วยจาก
มามุกนี้มามุก
แต่ว่าจากดีกรีที่พวกเราประสบการณ์ของพวกเราที่หล่อหลอมพวกเราเป็นวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณ GMMTV ที่ทำให้เราเฉิดฉายขึ้น
โอ้โห ใครหมั่นไส้สามารถกระทืบได้เลยนะครับผมอนุญาตนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายรหัสนี้หน้าตาดีไหม
ครับผม
แต่ที่ยืนอยู่แบบตรงนี้ก็มีแค่6 คน
นี่
มี6 คนครับ
ก็มี
ผมไม่ได้อยู่ในสายคุณนะ
อ้าว
ผมก็ไม่ได้อยู่นะ เราอยู่แค่นี้หนึ่ง
1 2 3
4
พวกเราหน้าตาดีพวกเราหน้าตาดีแต่ตัวดำ
ครับ ครับผมครับ
มาตรงกลางเลยนี่ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
เขาว่าไม่ได้หนีมึงอะหนีไปไหน
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาไม่ต้องเหงาไม่ต้องเหงา
ครับ
เอา
<laughs>
ครับผม part ของพวกเราฮะก็จะได้เห็นความ contrast กันแน่นอนครับ
ใช่ครับ คนหนึงแบบมืดบนคนหนึงแบบสว่างมาก
เออก็เรียกได้ว่าเข้ามาเป็นความสดใสให้ชีวิตเขา
ใช่คู่เราก็ถ่ายไปประมาณ50%ได้แหละ
5%
5% อาจจะน้อยเกินไป
ครับผมประมาณครับ50ได้ครับผม
5% น่าจะฝั่งนู้น
ใช่
ใช่
เนี่ยไม่ผมมายืนยันได้ว่าผมไปคู่เขาบ่อยเป็นกอหอคอบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าบางทีมันก็เหงาบ้าง
ก็ spoil นะ
เดี๋ยวไม่รู้ครับนี่มันจะให้หลุดตลอดเลยนะบุ๊กก็โดนไปรอบหนึ่งแล้วนะ
โดนอะไรผมไม่เคยโดนอะไรเลยครับ
อ๋อครับ
อ่ะอย่างวันนี้นอกจากที่จะได้ดูตอนแรกความพิเศษของเรา
ความพิเศษของวันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์สุด special สุดๆเลยครับผมไม่เคยแบบโชว์ที่ไหนมาก่อนเลย จริง ๆ ครับผม รับรองว่าวันนี้ Amazing กระดิ่งห้อยแน่ๆครับใครที่แบบซื้อบัตรเข้ามา
กระดิ่งห้อยคืออะไรครับ
อะไรนะครับ
กระดิ่งห้อยคืออะไร
ก็เป็นคำพังเพย
คือเราจะทำ
มีแต่กระดิ่งแมวไม่ใช่หรอ
กระดิ่งแมว
กระดิ่งห้อยไงเหมือนลูกแมวอะไรเงี้ยมีโชว์พิเศษครับ
ลำกระบองไฟครับ
อ่า
ไฟ
แต่ถ้าดูไม่ทำเนี่ยไม่เท่าไหร่แล้วนะถ้าดูไม่ทำนะ
อันนั้นไม่มีครับ
อ่ะนอกจากความพิเศษคือโชว์6คนถือว่า
ไม่บอกหรอกพูดอย่างนี้คือเราอ่ะมีโชว์พิเศษแต่ว่าที่บอกได้เนี่ยบอกได้ปะไม่ได้
เอาแล้วโดนแล้ว
แต่ว่า
ปล่อยเพลงมาด้วยนะ
ใช่
เราปล่อยเพลง
ฟังเพลง
ก็อันนั้นก็ได้ฟังอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
เพลงรวมของเรา6คน
ครับ
แต่ว่าที่ปล่อยวันนี้ก็ยังมีอีก
ใช่ครับหนึ่ง
เพลงอะไรครับเพลงอะไร
อะไรไม่รู้
ขายให้หน่อยครับผู้ร้ายอะไรไม่รู้
หน้าปกมันเป็นแบบว่าผู้ชายกล้ามโตๆทำอย่างนี้อยู่
ชื่อเพลงผู้ร้ายปากแข็ง Official มีปล่อยวันนี้1 ทุ่มนะครับผม
ก็ฝากด้วย
นะครับใช่ผมครับเพลงนี้
ความพิเศษมันอยู่ที่ความน่ารักครับผม
ยังไงฮะน่ารัก
จะบอกว่า MV น่ารักมากครับผมเราเพิ่งไปถ่ายกันมาครับผม
ยังไงครับ
แค่นี้แหละครับน่ารัก
ประโยค
แค่นี้ครับครับบุ๊กมีภูมิคุ้มกันแล้วบุ๊กจะไม่ตอบอะไรทั้งนั้น
ผมว่า inspiration คงมาจากแบบฟอสบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าเป็นแบบผู้ร้ายปากแข็งเป็นเพลงแบบเป็นเพลงรักสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบคนนึงอาจจะแบบเป็นคนปากแข็งอีกคนนึงก็แบบทำไมเธอไม่บอกฉันตรงสักทีอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้เราระบายอะไรก่อนเพราะเห็นเหมือนแบบ
อ๋ออันนี้คือแบบ inspiration ของเพลงครับผมที่แบบว่าอธิบายให้พี่นักข่าวฟัง
เยี่ยมมากเลย
เห็นว่าช่วงนี้มันมีช่วงแบบคนปากแข็งคนใจร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อะไรครับ
เฮ็ดหลุดเฮ็ดหลุด
เกิดอาการหล่นเกิดขึ้น
หลุดหลุด
เห็นหลุด
ครับผมต่อได้ฮะต่อได้ ต่อได้ฮะ
ก็คือ ไม่มีอะไรช่วงนี้ใช่ไหมคะไม่มีใครฝาก
ผมไม่มีไม่มีครับผมกับบุ๊กช่วงนี้ก็รักกันดีครับผมตีกันตายช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
รักกันดีตี
รักกันดีครับตอบเขาสิ
คุณตอบอยู่คนเดียวผมก็ตอบไง
นี่ผมบอกแล้วรักกัน
วีดุ
รักกันดี โอ้ยจริงอาร์นี่เล่นยากมากครับตัวจริงผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย
โอ้โห
อันนี้ใครบอกครับ
ผมบอกตัวเอง เป็นไงฮะพี่ฟอสไม่เหมือนพี่อาร์ตไหม
เหมือนจ้า
ใครพอจะยืนยันได้คะว่าไม่เหมือน
เหมือนเต้
คือพี่อาร์ตเขาอาจจะดุกว่านิดนึงครับเขาอาจจะนิ่งกว่าฟอสก็รั่วๆนิดหน่อย
เออ
เขาแบบตึงโป๊ะ
พอแบบโซเชียลแบบรั่วๆนิดนึง
แล้ว
ครับ
ต่อไปคือ
ครับผม
ครับ
เสียงหวานเลย
ยังไงอะคะ
ไงครับวันนี้
ความมืดมนของคุณจะหมดไปวันนี้นะคะ
character
มืดมน
พี่มืดมนกับ
คนนี้พี่มืดมนกับน้องสดใส
น้อง
ครับผมก็ในเรื่องก็จะได้เห็น <laughs> กันนะครับเข้ามา <laughs> เป็นความสดใสให้โยธานะครับแต่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตาม
มันก็จะมีความวุ่นวายแบบช่วงแรกๆเลยนะฮะแบบตอนที่แบบได้มาเป็น roommate กันในห้อง จริงตัวละครของเราจะอยู่
ครับผม
แบบในห้องนะ
ใช่ใช่
ความสัมพันธ์มันเกิดจากการเป็น roommate กันเลย
อยู่ในห้องมันฟังดูแปลก
แต่สดใสแน่นอนครับ
ครับผม
TikTok ทุกวันเลย
จริง
ไม่เพราะว่าเราจะบอกว่าคนเขาก็แซวว่าพอมีเซนต้ามาที่จะสดใสขึ้นเยอะ
ก็จริงจริงก็แบบเขาก็ชวนทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนทำให้เปิดใจหลายๆเรื่องครับ
แต่ก็ตกใจเหมือนกันที่พี่เขายอมเต้นด้วย
เรื่องเต้นนี่อันดับแรกเลยสมัยก่อนนี่ไม่เต้นเลย
ใช่ครับใช่รูปเมื่อก่อนก็ลงแต่สีดำพอเจอแซนต้าลงรูปหลักสีเลย
นี่
นี่
เพิร์ธมี step โชว์ให้ดูไหม
ล่าสุดเลยเนี่ย
มีสักหน่อยไหมแบบว่าอยากเห็น
แต่ปกติก็เต้นกับพี่จูไงเราก็ต้องแบบไป
เราต้องไปด้วยกัน
ก็ไปด้วยกัน
รู้เลยนะไม่ใช่เขาทีมใคร
ครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ครับผม ได้แล้วครับ
เก่งขึ้นเยอะหรือยัง
ก็พยายามเรียนรู้จากพี่จูอยู่ครับเพราะเขาพูดแปลว่าอะไร
เรียนรู้ว่าสิ่งดีๆไง
คือหมายถึงว่าพอ
ก็จริงครับเพราะว่าที่เขาพูดเยอะเนี่ยเราก็ได้เรียน
จูไม่ได้พูดเยอะจูพูดมาก รักรักรัก
โอเคลูกี้ฝากไว้ก่อนนะ
มาจู
ได้เรียนรู้มาครับแต่ว่าทักษะการพูด
เดี๋ยววันนี้มาร์คจะโชว์ skill นะครับ ในการอธิบายตัวละครของทั้งคู่ ถ้าพร้อมแล้วถ้าพี่ๆพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ
ไฟฟ้าครับไฟฟ้า character เป็นยังไงครับ
เอาน้องวายก่อนเดี๋ยวลืม
โอเค
เอา
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
จะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่แบบว่า character เขาจะเป็นคนที่มีความง่วงซึมๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เขาจะมีปมในใจก็คือเรื่องความรัก แล้วก็การที่เขาไม่ได้เจอกับพี่ไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นน้องรหัสของโยธาแต่ว่าโยธาเนี่ยเขาไปยุ่งอยู่กับ roommate ของเขา พี่ไฟฟ้าก็เลยอาสามาเป็น ที่รหัสเราแทน แล้วทีนี้เขาก็มารู้เรื่องปมความรักของเรา เขาก็เลยอาสาที่จะช่วยสอนเราที
เรื่องย่อครับ
แรงมาก
รอฟังเราไม่จบ
ช็อตอ่ะ
กำลังจะโยงไปไงพี่นิวใจเย็น
ไว้ประมาณนี้
ไม่เข้าเนี่ยจบเรื่องแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เขาถาม character เป็นยังไงนะ
เนี่ยจบเรื่องพอดี ฟ้า
character ไฟฟ้าอ่ะยังไงเป็นยังไง
เมื่อกี้ก็ฟังเพลงเลยนั่น
ใช่ใช่ใช่
ก็พี่ไฟฟ้าเขาก็จะเป็นคน friendly เป็นคนที่มี มนุษยสัมพันธ์ดีกับทุกคน ทุกคนในคณะทุกคนที่เจอ ประมาณ
เหมือน
ครับผมมือครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
บุ๊กอ่ะ
มีแขกรับเชิญเยอะไหมคะ
ถ้าแขกรับเชิญเยอะครับเยอะครับ จริงๆแขกรับเชิญชับ จริงๆแขกรับถุย จริงๆแขกรับเชิญเนี่ยนะครับ
โปรดิวเซอร์ใหญ่ของเรากำลังกุมอกอยู่
มีเยอะมากครับมีประมาณ30ชีวิตแล้วครับ ก็ต้องรอติดตามครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ จริงๆเพราะว่าวันอยู่แต่กับฟอสอะไรเงี้ยก็ถ่ายแค่กับฟอสสองคน ไม่รู้
อะไรนะครับ
ใครบ้างเป็นแขกรับเชิญ
เอาเยอะเลยครับผม แน่ๆพี่ถา
พี่ถามมาเล่นเป็นรุ่นพี่
มาเล่นเป็นอาจารย์มหาลัย
อาจารย์
เป็นเจ้าของ
จำผิด
ถามอันนี้จริงปะ
อันนี้จริงปะชื่ออะไรกูได้บ้าง
มีพี่เอ็กซ์ด้วยนะพี่เอ็กซ์ด้วย
พี่เป็นภาคครับเป็นภาคเป็นหัวหน้าภาคไฟฟ้า มาครับ
คือแปลว่าแบบ ดูตั้งแต่ตอนแรกจนตอนสุดท้ายรับรองว่าเจอ
โอ้เยอะครับผมเยอะมาก
คนแฟนจะเซอร์ไพรส์แบบว้าว
โอ้มีหลายคนเลยครับผม
ครับผม
กว่าจะดึงมาได้หลายๆคนนี่คิวค่อนข้างยาก
อะไรนะ
พอแล้ว
เหมือนพี่เบิร์ดจะอยากจะพูด
อ๋อผมถ่ายไป 50% ครับไม่ค่อยได้เจอใครเลย
ฮัลโหลครับอ๋อหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาเขาเรียกเขาตามแล้วครับ
แต่มีเห็นว่ามีอีกคนนึงทุ่มทุนในการเล่นตัวละครนั้นไปซื้อรองเท้าสตั๊ด ไปเรียนเตะฟุตบอลไม่บอกว่าเขาเรียน เตะฟุตบอล อันนั้นคนนั้นคือ
เพิร์ด
เอาเพิร์ดเตะบอลเนี่ยเหรอครับ โยธาไม่มีพี่อาร์
ฟอสคุณฟอส
ครับผม ก็ทั้งชีวิตเราดูบอลอย่างเดียว เราไม่เคยเล่นฟุตบอล เราก็แบบว่าเขาเป็นพี่อาร์ตเนี่ยเขาบอกเขาเป็นนักบอลมหาลัย เราก็จะแบบว่า ถ้าจะไปเตะแม้แต่แปบอลเรายังแปไม่เป็นเราก็จะเขินตัวเองไปหน่อยอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องไปส่งเสียตัวเองเรียน ใช่ครับ เรียนแถวบ้านมันเป็นแบบสนามแถวสายไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยจ่ายเอง จ่ายเองเลยใช่ครับไม่ใช่หรอกไองบประมาณอย่างอื่นผมจะเอาไปลงกับการเรียนร้องเพลง ไอเตะบอลเดี๋ยวจ่ายเองไม่เป็นไรอะไม่อยากให้อะไรไปเบียดอันนั้น
ก็คือไปเรียนหลังไปอะไรมาบ้าง
ก็เรียนแปลเรียนแปลเรียนเลี้ยงอะไรครับใช่เรียนยิงอะไรอย่างเงี้ยครับตีคิก เรียนสับหลอกหลอกยันขาตัวเองฮะ บอลนี่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ในเรื่องจะต้องเล่นเป็นตำแหน่ง
ผมเป็น false nine
คืออะไรครับ false nine
คืออะไร
ครับผมกองหน้าตัวเป้าไงเพื่อน ตัวเป้า แล้วมันนาย
เขาเรียนจริงเห็นไหมรู้ ก็คือตั้งใจที่แบบว่าคือไม่ได้แบบอยากแค่ถ่ายให้เห็นว่าเอ้ยเท่ๆเฉย
ใช่ครับมันถ้าเราทำไม่เป็นเราจะไปอินได้ยังไง ถูกไหมเรารับมาแล้วเราก็ต้องอันไหนที่เราไม่ได้เราก็ต้องไปเรียนเราก็ต้องไปพยายาม ไม่งั้นมันก็แบบไปเตะใครจะไปเชื่อ
เตะจริง
ตัวเราเองยังไม่เชื่อเลยมันไม่ได้เราก็ต้องให้มันอินกับ character หน่อย ใช่ครับคือสตาร์ครับก็กดตัวท็อปเลยครับ
โอ้โห
จะถูกจะแพงเอาแพงสุดไว้ก่อน ใช่ครับเตะไป10 ครั้งครับเรียน10 ครั้งครบพอละ7,500
บอกราคาด้วยเหรอ
บอกราคาด้วย
บอกพี่เอกก็ได้ค่ะพี่เอกก็ได้
ตั้งใจครับแบบเราโอเคเราเงินที่เราจ่ายไปรู้สึกว่าคุ้มทุกบาท
ไม่ เราซื้อแล้วเราไปใช้ออกมา
ใช่ครับใช่ครับใช่ F50 ครับผมสปอนเซอร์เขาได้นะจ่ายเอง
มีคนอื่นที่ไปทุ่ม ทุนกับเขา
ผมยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ
เดี๋ยวเราดูถ่ายทักมา
คืออย่างนี้ผมต้องไปเรียนวิศวะไฟฟ้ามาก่อน4 ปีแล้วค่อยมาถ่าย
เอาเลยเอาเลย เราบอก
เรียนจบหน้าจะไปก่อนเล่นไม่ได้แล้ว
อ่ะให้ฝากแฟนๆที่จะไปดูตอนแรกถึงไม่ได้มาดูโรงก็ได้
ให้มาฝากนะ
มานี่เหงื่อออกมือแล้วไม่ยินเขาแย่งเหงื่อออก
เดี๋ยวช่วยนะเดี๋ยวเราช่วยกันทุกคน
โอเค
ย้อนหลังเหรอครับ
ไม่ครับ ฝาก
เราฝากกันคนที่มาดูวันนี้ก่อน
ก็ EP แรกก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง ก็ใครที่มาก็เดี๋ยวนี้เจอกันแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มาก็ทาง GMM 25ครับ สองทุ่มครึ่ง
ได้เลย โอเค ไม่ตก
แล้วก็ทั่วโลกดูได้ทาง YouTube นะครับผม GMM Official GMMTV Official
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับสายรหัสเทวดานะครับ Perfect 10 Liners นะครับอยู่กันยาวๆนะครับวันนี้นะอีก5เดือน20วันนะครับผม24 EP เจอกันยาวๆนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมยังไงนะฮะนี่วิศวกรรมศาสตร์อันนี้ครับแสงสว่างความมืด
ใช่ครับ
วิศวกรรม
การโยธาการโยธา
อันนี้ยังไงฮะวิศวะไฟฟ้า สนุกแน่นอนครับผม
ครับ
มั่นใจครับ
ครับ ผมครับ
เรา
มาเปิดบริษัทเลย
คือแบบแล้ววันนี้เรามีส่วนลดนะครับซื้อตอนนี้มีส่วน เดี๋ยวตัดริบบิ้นนะ
อ๋อได้ครับ
ครับผม อ๋อสลับ
อ๋อโอเค
insert โอเคมองกลางค่ะกล้องตรงไปลูกขยับได้นะคะ
พร้อมครับบอส
ครับพร้อมครับบอส
keep character แบบพิงกี้ไบเดน
โอ้โห
เชลบี้
พิงกี้อะไรนะ
มองกลางค่ะมองตรงค่ะ ไม่ได้นะคะได้แค่ใช่
เฮ้ยเราดึงเท่กันไหมเราดึงเท่เราไม่
เหลือแค่
ดึงเท่ดึงเท่ดึงเท่
นะคะบอกเพื่อนนะคะ
ดึงเท่นะ
เดี๋ยวภาพนิ่งเดี๋ยวพี่เอาโต๊ะลงให้ค่ะแป๊บนึงอันนี้เฉพาะวิดีโอนะ insert เสร็จแล้วยังเสร็จแล้วเนาะ
โอเคครับผม
ครับผม
ไปครับ
ถอยหลังมาลูก
เดี๋ยวค่ะ